235 กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการ เป่าลมร้อนนะครับบริเวณรอบนาฬิกา นะครับ หน้าปัด จากนั้นเราก็ใช้ตัวดูดหน้าจอนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กงัดนะครับ ค่อยๆเลาะกาวนะครับ เทปกาวเขาก็จะอยู่ โอเคนะครับ HR ทำงานได้